เอ็นเอลโพก่อนไอ้เหี้ยกูตีเอ็นเอลโพก่อน
มา กูช่วย เฮ้ยอย่าเพิ่งรอกูก่อนไอ้แม่เย็ด
มาดิมาดิมาสกิลกัน
อ้าวแล้วกูเป็นที่อะไรเนี่ยเอาแล้วกูเป็นอะไรอ่ะเอาแหลกเลยอ่ะเอาเป็นที่อะไรอ่ะ เอากูเป็นที่อะไรเนี่ยเอาตีดิตีนี่ไงมาละ มันตายแน่
หวัดดีรหัส
กูยิงกูใส่ร้อยสองเลย
มันตายแน่อาจจะเอ้ยเฮ้ย เอาไม่ได้โพนี่หว่าเฮ้ยกูก็ acting ไง
ไอ้เดินมึงดูบัตรใส่สองดิ
ไป ไม่ ตายไหม
นี่ผลอะไรเนี่ยอ๋อไอ้นี่ว่ามิงแบบมิงไอ้กระต่าย
แสนละ
ทำไมกูต้องไปสนร่วมกับไอ้เชี่ยโง่สองตัวตีกันได้ไหมเนี่ยมึงโฟคิงเหรอไอ้สัตว์ อ้าวกูตีตายหนึ่งตัว กูวิโอขึ้น
เฮ้ยพวก
ไอ้เหี้ยไม่ได้จับ
พวก
มึงจะตีกันไหม
มึงเลิกเลือนพวกมึงเลิกเลือนโลเพมาใกล้ๆพวกกูดิ
มันเหมือนสองตัวแบบว่ามันกลั่นแกล้งกันเพื่อที่จะคิดว่า
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
กันแกล้งกันเพื่อเป็นแบบ ควายอันดับหนึ่งในเซิร์ฟกู
คอยที่หนึ่ง
ควายอันดับหนึ่งในเซิร์ฟ
กูจะตายจะตาย
ใครโง่ใครโง่กว่ากัน
กูไม่มีฮาคิกูไม่มีฮาคิกับตะเกียบ
แข่งกันโง่ไอ้เหี้ย
เอาที่การสังเกต เอาที่การสังเกตแหละเลยเหี้ย
โคตรมึนอะไอ้เหี้ย ตายหมดตายหมดสวยงาม
ดู
นี่ช่วยเพื่อนต่อ
ถ้าไม่มีไอ้ที่หนึ่งความช้ามากเลย
นะครับ
ไอ้ไง
เพราะว่าของ
superhuman กูมันอันนี้ไง
ไอ้เดิม
superhuman กู
ไอ้เดิมมันลองคิดสภาพไอ้เดิมลองคิดสภาพดูนะ
มันจะเข้า อ่ะ
สองตัวมันตีกันอย่างเดียวอะถ้าไม่มีมึงเวลกูยังไม่ถึงประมาณนี้
<laughs> จริงๆที่ควายสองตัวแม่งตีกันแล้วมันเกี่ยวไอ้เหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไอ้ติดไอ้ โลกหนึ่ง
โคตรจะมึนอะไอ้เหี้ย
ไอ้มันมา
เอาจริงก็ไม่
จ๋า
ถ้าเกิดว่ากูไม่โดนลูกหลงจากไอ้เหี้ยควายสองตัวที่มันตีกันเนี่ยคือกูเลือกกู5,000
มาโลก
กว่าไอ้เรื่องเวนตะไลนี่มันก็โดน skill มันก็โดนกูไงแล้วกูไม่เปิดฮาคีไงมึงเข้าใจปะกูก็หลบส้นตีนเลยไม่ได้เลย
ตัวมัน
พูดแล้วพูดแล้วกูเล่าแล้ว
เวทละ8,000อะ
โอ้โหพ่อมึงตายไอ้เหี้ย
แล้วกูมีเวลา1 ชั่วโมงในการเอาอะ
มึงรู้ว่ากูเมื่อก่อนเนี่ย เชื่อกูเล่าแบบเมื่อก่อนคือแบบว่ายังไงวะพวกมึงเมื่อก่อนแบบว่าแรกๆไม่เคยเล่นไม่ได้เล่นเลยใช่ปะ Blox Fruits อะหรือไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักตอนม.1เลย
คือแบบว่าคือยุคนั้นอะคือเป็นยุคที่แบบว่า บิเซนโตดาบของหนวดขาวเนี่ยใครมี V2 อะมึงแบบสามารถไปหายูทูบเบอร์แบบว่าทำคลิปกับเขาได้เลยเว้ยประมาณว่า
เอ้ย
คุณมีแบบดาบแบบโหดๆอ่ะคุณมีบิเซนโต V2 คุณแบบสามารถมาทำคลิปกับเขาได้เว้ย
เกตขี้
แล้วคือแบบว่ายุคนั้นอ่ะคือการที่หนวดขาวเป็นบอสแบบ special อ่ะเกิดอ่ะประมาณ4 ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงนั่นแหละเมื่อก่อน4ชั่วโมงนะโคตรนานเลย
อ๋อ โคตรขี้อ่ะ
คือถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะคือถ้าใครแบบว่า
แล้วมัน
ต้องมีเวลาประมาณหนึ่งอ่ะที่แบบจะไปอยู่นั้นได้อ่ะ เฮียเฮียเฮียไอ้ผู้นายเอาไอ้นายเอามาเนี่ย
มาแล้วกูมา
มาไหม
อะลอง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 เกิดอะลองเกิด
อืมรู้แล้ว
ใช่ไหมสองรหัสร้อยนายตีตีบอสทีเดียวได้ตีแค่นั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาดาบอาลองตีมันดีกว่ากูมีอยู่ ดาบชื่ออะไรนะ
ดักกำกำก็ยังจะเอากันน้อยเฮ้ย
ก็มัน ไอสัตว์มันคือสเปมึงเข้าใจว่ามันโคตร
เอาไว้สะสม
special ในยุคก่อนนะแบบว่าคนยุคนั้นคือแบบสุดยอดอะไอ้เหี้ยนี่คือตัวตึงแล้วอะมึงเข้าใจปะ
จริงจริงจริง
แล้วถ้าคนมีดาบอยู่รู้อะ
ตึงอ่ะ
มันก็ไม่ว่าเลย กูแทงอยู่กูแทงอยู่กูแทงอยู่
มันไปทาง
มันไม่มีใคร
ไหนวะ
ไอ้อย่าไปตีตายนะเว้ย
กูแทงมันโอ้โหตีเบา
แบ่ง กูไปแบ่งกูสักครึ่งหลอด
กูแทงอยู่กูแทงอยู่ไม่กูไม่ได้ตีมันตีกู
สองมันโลกสองมันจะขึ้นให้
อ๋อมันจะขึ้นให้ไม่ใช่ไม่ได้
มันจะขึ้นให้แบบตรงกลางอ่ะมันไม่ต้องแบบไปดู
เดี๋ยวกูกลับโลกสองก่อน
เดิม ถ้าอยากได้ยูขาวแดงต้องอีโวเผ่าไซบอกกะเผ่ากูด้วย
รู้อะไรนะขาวแดง
เออ
เชี่ยอยากได้ว่ะสัตว์
ฉบับวินเทอร์ไงโยรุขาวแดงฉบับวินเทอร์
พ่อของตายนี่กูเชื่อเนี่ยแต่ก็ต้องเถอะกูอยากได้ขาวดำ
เผื่อมันเอาเข้ามาไง
คือกูว่าได้
เราก็กลัวครบทุกเผ่าก่อน
แต่ มันจะเอามาทำไม อีโวครบทุกเผ่า
เพิ่ม damage
เอ้า RIP Parado Isuso นี่คือใครครับผม
ไอวินช่วยทำหน่อย
กูถามอีกคนในเซิร์ฟเวอร์อันนี้คือใครเนี่ย
สอง
ไม่รู้กูก็ไม่
พวกมึงไม่ fragment เท่าไหร่กันนะ
ไม่รู้ว่าอยู่โลกหนึ่งดูไม่ได้อะ
นายมีเท่าไหร่นายมีเท่าไหร่
ฮะ
นายมีเท่าไหร่ไอ้ fragment อะ
1,500
1,500
แต่ถ้ารหัสรองมี20,000
โอ้
มีใครจะทำทรายตื่นปะเดี๋ยวกูพาลุงดัน
ตอนนี้ก็อยู่โลกสอง
ไม่อย่าทำพัดตื่น
ได้นะถ้าเกิดสุ่มเราได้ทรายอ่ะเพราะว่าตอนนี้กูมีพระอันนี้อยู่กูเปลี่ยนได้เสมอ
กูอยากได้พัดตื่นเนี่ยสกิลเดียว แบกดันหน่อยเลยครับ
เดี๋ยว
มันก็ไม่
แล้วไอ้มึงกูเห็นว่าหรือมึงเปิดแบบว่า private ให้เพื่อนเข้าได้หมดเลยหรือต้องแอด
กูไม่ได้เปิด private ไว้
อ้าวมันก็เข้าได้ก็ถูกนี่ ไอ้วีไม่ได้เปิด private ไว้
ไม่ได้กูเปิด private ไว้แต่ตอนนี้กูไม่ได้เปิด private ไว้แล้ว กูพวกมึงเข้ายาก
แล้วอะไรวะไอ้พวกสี่ฮาคิเนี่ยไหนคิดว่าสวยสุดละสำหรับพวกมึงอะ
สีขาวกับสีชมพู
สีขาว
นี่กูมีสีชมพูอ่ะอาคืออาคืออาคิวมีสีชมพูแล้วเนี่ย
มีเรนโบว์ ไอ้พวกเรนไอ้แต่ว่ามันต้องดูจากเรนโบว์ว่าสวยอันไหนสวย
เอ้ย
เขียวไม่สวยฟ้าไม่สวย
กูมีเรนโบว์กูมีฮาคิสีเรนโบว์กูมีฮาคิสีรุ้ง
ครับ
อืม
ครับ คือมึงจะขิงกูใช่ไหมครับพี่
ไปครับผม
<laughs> ไอ้แม่
ขิง
มีเปล่า
เป็น
อะไรนะครับ
มีเปล่า
โอ้ยมีครับ
ตัวไหนดิ
เฮ้ย อยู่ไหนมึงอะอยู่คาเฟ่
ไม่อยู่ตรง ที่ฟาร์มเวล725เนี่ย
อ๋อ มันตายยังไอ้
มันขอแหละ
มันตายยังกูถาม
ยังไม่ตายกูฟาร์มกู
ไหนว่ามึงอะ กันติทัศน์ ชื่อเฮีย ตัวบอกใหญ่เลย
โอ้ย
ตัวบอกใหญ่เลยชื่อมันอะไอ้เหี้ยแบบกูอ่านปุ๊บเอากันติทัศน์โอ้โหตัวบอกเริ่มบอกเบ้บอกเป้งเลย
เอ็ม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 ปาเป้อะ
เอ็มบัปเป้อะเอ็มบัปเป้เหี้ย
มันเตะคนออกเซิร์ฟวียังไงวะ
คลิก มันมีคำสั่งนั้นต้องไปกันต้องไปตรงเซิร์ฟเวอร์มานี่มานี่มานี่มาใกล้ๆมาไอเวียไอไอนาย
ไม่เกิดไม่ออก
อยากเห็น
เออเดินทำไงวะเตะ
เนี่ยอ ย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย
KICK
อุ้ย เลือดกูอยู่สองกูเลือดกูมี2,000เองอ่ะโอ้
จุ๊บครับ มึงเอารหัสไอ้เหี้ยกันติทัศน์นี่มาเล่นเนี่ยมันมึงก็จะปะ มึงเอารหัสอื่นมาเล่นเนี่ย โอ้ยโหเชี่ยกูเกือบเสียค่าหัวไอ้เหี้ยนายให้เหี้ยนายแล้วมันอันนี้ว่ะมันบอกว่าห้ามออกเกมถ้าเพราะกำลังสู้กันอยู่กูเกือบออกเกมแล้วไอ้เหี้ย เกือบแล้ว
มึงมาขัดขวางการฟาร์มของกูได้
ฝ่ามีเหี้ยอะไรกู
อื
บอก
มเสื้อคิดได้
ว่าอะไร
เสื้อคิดได้เลย
ไอ้ภูมิมันเงินเท่าไหร่ภูกูได้ไปเนี่ย ชิบหาย
เอาแล้วครบแล้วได้กินแล้ว
นายเหี้ยเหรอไหนมา test โหลด test 1 2 3 4
อันนี้ไอเดิมอยู่เกาะอาบูดาบี
พ่อมึงเอามือวิ่งมาทันข้ามโลกมาเลยอีแม่
อันนี้ไอเดิมใช้ผลแสง ไอเดิมใช้อาวุธเป็นดาบใช้ผลเป็นผลไม้
ผลไม้อะไร เอาเป็น กูนี่หว่ากูสับอัน
เป็นผลไม้สี่เหลี่ยม
กูสับไอ้นี้ดีกว่า
ไม่ใช่ผลไม้เป็นกลม
กูสับมาทำไอ้ทายไอ้นี่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเรียกว่าทางที่สังเกตดีกว่า พร้อมทางที่สังเกต กูว่าโดนตี กูว่ากลับแล้วกูว่ากลับอันนั้นไกลซะด้วย
เวลาเปิดหากินสังเกตสู้เนี่ยมันช่วยอะไรบ้างวะ
ก็ช่วยแบบว่ามองเห็นก็ช่วยมึงมองเห็นเข้าใจแบบว่าอะไรปะ ก็หลบได้อะ
นะ
เป็นรักสุดท้ายของคนชื่อบัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากมาเร็วเกินไปไอ้ภูมึงลงมาข้างล่างหน่อยอยากอยู่คนละเซิร์ฟนี่หว่า เดี๋ยวกูจะไปนะ
ไหนไหนให้กูลงมาให้กูลงมาตรงไหน
เป็นไงเดี๋ยวเพิ่งกูกำลังเข้า
เฮ้ย renew คืออะไรวะเดิม renew private server
renew ก็คือ ต่ออายุ แต่อย่าไม่ต้องไปต่อมันอย่าเพิ่งไปต่อ ไม่แต่ถ้าเกิดว่ามึงแบบว่าวันใดวันหนึ่งมันหมดอ่ะมึงก็กด renew ประมาณเนี้ยเข้าใจปะ
เดิมมาโลกสองก่อนดีเดิม
ไม่ไปแล้วโลกสองอ่ะไปทำที่อะไรกูมันหาไอ้ภูก่อนมันอันนี้มันกูจะ test ไอ้
เออเออเออมึงจะมากลับมาเล่นอีกไหมเนี่ย
ไฮคิสังเกต ไม่กลับแล้วกูจะไปแล้ว
มึงจะนอนแล้วไงมึงอาบน้ำเสร็จมึงจะนอนเลยเหรอ
เออกูยังไม่ได้อาบน้ำเลยน่าจะมีคงมีคุยในโทรศัพท์อยู่บ้างแหละ ถ้าเกิดว่า
ที่เรา quest อะ มาตรงที่ที่เรา quest 450 บาท
ไอ้เก่งอะนะเก่งอันนี้อ่ะ
หมายถึงกูถามว่าถ้ามึงอาบน้ำเสร็จมึงจะมาเล่นต่อไหม
ไม่แล้วไม่แล้ว
โอเคโอเค
ว้าวว้าวว้าวเก่งแล้วนะเนี่ยมีฮาคิสังเกตด้วย เก่งแล้วเก่งแล้ว ไหนกติทัศน์ช่วยภูมิพัฒน์ใช้ฮาคิสังเกตหน่อยสิ
ลาจัด
เฮียจัดเลย
ว้าวว้าวว้าวเริ่มได้แล้วนี่
ว้าวว้าวหนูจ้าหนูจ๋าเช็ดดูนะหนูจ๋า
หนูจ๋าหนูจ๋า กูขำไม่เหี้ย
อ้าวอ้าวกฎของเราคืออะไรห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะ
นี่หนูจ๋า
ได้เวลาคุณตู้แปลงร่างบ๊อบ
มึงเลิกล้อเลียนนี่สัสกูเริ่มเออแล้วตอนนี้
ได้เวลาแปลงร่างสัตว์หน้ามึงไอ้เหี้ย
สัตว์หน้ามึงเย็ดแม่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ไอเดือมึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังขึ้น
กูรอตีมึงโทรมา
นี่ได้เวลาสัตว์หน้ามึงไอ้เหี้ย
มึงลากข้าหวยไอ้ ร้านอ่ะ
ทำไมนะ
บอกไอ้วินบอกไอ้วิน
อ๋อ ไอ้ซี่กูก็ไม่สำคัญนะไอ้เหี้ย
มึงอยู่ในเซิร์ฟอันนั้นไหมล่ะโลกสองอ่ะ
โลคาพี่ชายผมก็พูดเล่นไหมอ่ะคือไม่ให้ผมพูดเล่นเลยใช่ไหม
ไม่ครับ
ไหนภูมึงใน
คน
test
เล่นใน
มึงผลแสงนี่หว่า คู่เล่นนี้เพิ่งตายไปกูยังไม่สามารถโจมตีเขาได้มึงรีใหม่ดิภู
เปิด ฮะ
มึงรีมันบอกว่ามึงเพิ่งตายไปใช่ป่ะแล้วมันให้บอกให้มันมึงรีมันรีมึงใหม่ เออ
นอนแล้วนอนแล้วเจอกันฝันดี
เออ
เออกูก็ไปนอนแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากูฟันมึงแล้วมันจะหลบได้กี่ครั้ง เปิดดิเปิดอาคีก่อนเปิดอาคีก่อนเปิดอาคีก่อน
ไปเลย ก็เปิดอยู่เนี่ย
ไอ้ควายมันจะดีกูทำไมเล่า
ไอ้บูกูไปนอนแล้วเด้อ
แล้วกูติด
เออเดี๋ยวเออ
เอ้า
ไอ้เหี้ยใจใหญ่ไอ้สัตว์
แยกย้าย
ไอ้เหี้ยทีเดียวหาย
โอเคเรารู้แล้ว
ตีแทบตายลูกค้าทีเดียว
หลบไม่ได้โอ้มันหลบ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 มันขึ้นหลบไหมเมื่อกี้ หรือไม่ขึ้นที่อะไรเลยก็อยู่ดีก็
มันใช่กระทืบเท้าปะ
โจ๊ก มันเบ่งพลัง
นั่นแหละกูตาย
แม่งเฮ้ยเป็น กูก็นึกว่ามันจะเป็นอ่ะกูนึกว่ามันแบบมันจะหลบแบบชิงเชงได้เอามาโอ้โหเฮีย
เหี้ย แทบตายเออ
โชว์เดียวโจ๊กเลย
เจอกันเจอกันเจอกัน
เออวันดีวันดี